สวัสดีครับ ก็ มีคนถามมานะครับว่า Format Factory พอใช้งานไปแล้วทำไม มันมีขอบดำๆ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูกันแล้วกัน ถ้าลองสมมติว่าวิดีโอของคุณนะครับเป็นแบบเต็มเฟรม พอตอนเอามา Export นะครับ คุณควรที่จะเลือกแบบไหน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า อันนี้ผมเลือกเป็น MP4 นะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะย่อ MP4 ให้มันเล็กลง จริงๆ ตอนนี้ก็คือ เป็นไงนะ นี่ครับ ของผมก็คือขนาดใหญ่มาก 1.2 จิก ซึ่งถ้าลองขนาดนี้วิดีโอแค่ 10 นาที อัพขึ้น YouTube นี่นานแน่นอน ผมก็เลยต้องการที่จะให้มันเล็กลง ผมมาที่ตัวเลือกครับอ้อไม่ใช่ ผมมาที่แฟ้มขาออกครับผม ตัวเลือกไม่ต้องไปเลือกมันหรอก เพราะว่าผมไม่ตัดหัวตัดท้ายอยู่แล้ว ผมเอาตามที่ผมทำมาอยู่แล้ว ก็ ประมาณนี้ครับ เลือกให้เลือกอะไรบ้าง ข้างบนครับผม ให้เลือกขนาดวิดีโอที่คุณจะใช้นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น AVC 720p ทำไมผมถึงเลือกเป็น AVC 720p จริงๆ พวกคุณภาพสูงอะไรพวกเนี้ย มันก็จริงๆ มันใช้ได้ไหม ไอ้พวกนี้แหละ ผมลองเลือกให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นขนาดอย่างไรเนี่ยครับมันบอกว่าเป็นขนาดเริ่มต้น ซึ่งขนาดเริ่มต้นของมันคือเท่าไหร่ผมไม่รู้ ผมก็เลยไม่เลือกขนาดปานกลางก็เหมือนกัน มันก็บอกว่าขนาดเริ่มต้น ซึ่งเริ่มต้นของมึงคืออะไรวะ มึงไม่บอกกูสักหน่อยอะ คือขนาดเริ่มต้นของวิดีโอมันไม่ได้บอกไว้เลย ผมก็เลยเลือกเป็น 720 ก็คือ 720 นี่ก็คือบอกว่าขนาดอัตโนมัติคือ 720p อัตราบิตอยู่ที่นี่ แล้วก็อัตราเฟรมต่อวินาทีก็คือ 24 หรือใครต้องการมากกว่านี้ก็ตามสบายนะครับ เลือกได้มากที่สุดก็คือ 30 เฟรม ผมไม่ต้องการความละเอียดมากขนาดนั้น เพราะว่ามากขนาดนั้นอัพขึ้นมันจะนาน และที่สำคัญก็คือผมต้องการแค่ให้มันเล็กๆก็พอแล้ว เพราะว่าผมเอาออกมาเป็น Full HD แล้ว จริงๆ ตอนผมเอาออกผมเอาออก 60 เฟรมต่อวินาที จริงๆ 30 ก็ได้ เดี๋ยวลองดูดีกว่าว่า 30 นานไหม ก็สำหรับกระแสเสียงนะครับผมก็ใช้ปกติ การเข้ารหัสเสียงก็เป็น AAC ธรรมดา เอามันมีให้เลือก AAC อย่างเดียว พระเจ้า ก็อัตราบิตนะครับผมก็ใช้แค่ 128 ปกติ ผมไม่ได้ใช้ 256 แต่อย่างใด เพราะว่าแค่นี้มันก็โอเคแล้ว ก็นอกนั้นก็ไม่ได้เลือกอะไรเลย จริงๆก็คือผมเลือกแค่นี้แหละ แค่ 720p นี่แหละ ผมไม่ได้เลือกอะไร ผมก็ตกลงไปเลย แล้วผมก็ตกลงอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้เองสำหรับคนที่ถามมาว่า Format Factory ทำไมมันมีขอบดำๆ นี่แหละครับวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆ คือ คุณเลือกเป็น AVC 720p โอเคครับ ก็ผมก็ไม่ได้อะไรครับ เลือกโฟลเดอร์ปลายทางนะครับ ซึ่งปกติผมเลือกไว้แล้วเหมือนกัน ก็ตกลงเลยฟุบมันก็จะขึ้นหน้านี้มา ก็ให้ทำอะไรกดเริ่มครับผม อันนี้ ผมสอนเพราะว่าเขาถามมาว่าทำไมทำออกมาแล้วมันขอบมันเล็กๆ มันมีขอบนั่นเอง เดี๋ยวผมให้ดู ที่ผมเคยทำไว้เนาะ อันนี้คืออ๋อผมกดเริ่มแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวผมให้ดูที่ผมเอาออกมาดีกว่า โอ้ อะไรวะเนี่ย ghost ใครอะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ที่ผมแน่นอน ได Z ได Z นี่ใช่ ได K นี่ไม่ใช่ ได J นี่ก็ไม่ใช่ ได G นี่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ของผมแน่นอน ต่อมาจากไหน อ๋อ นู่นไง มี external hard disk เสียบอยู่ด้านหลังด้านนอกนะครับ เป็น external hard disk อยู่ข้างหลัง ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตัวที่ออกมาแล้วแล้วมันเป็นแบบนั้นมีไหม อันนี้เป็น MP5 MP5 เหรอ อ๋อ ลบหมดแล้วเหรอ ไฟล์ ISO อันนี้ปกติ เดี๋ยวนะ ผมขอดูจากวิวดีกว่า แล้วก็ดูจากนี่ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย มองรู้เหรอ นี่ไง อันนี้ก็คือผมไม่ได้เลือกเป็น 720p อย่างเมื่อกี้ เห็นไหมครับ มันจะมีขอบตรงเนี้ย แล้วมันรูปทรงแปลกๆ เรามาเปรียบเทียบกันดูดีกว่า ว่า property มันเป็นยังไง มาดูที่ detail ครับผม เนี่ยครับก็จะเป็นนี่ full frame ครับผม เป็น ซึ่งมันต่างกัน นี่ครับ เทียบกันได้เห็นชัดๆเลย detail เนี่ยครับ ซึ่งมันทำให้บางทีภาพมันแปลกๆออกมา เพราะว่าขนาดมันไม่รับกันนั่นเอง เห็นไหมครับ ผมขยายเข้าไปก็ได้ เอ้ย ขยายทำไมไม่กด F ขยายทำไมไม่กด F2 ล่ะ นี่ครับ ผมขยายเข้ามาให้ดูก็ได้ นะครับ อันนี้เป็น 1280คูณ720อันนี้จะเป็น 1400คูณ180 ซึ่งอันไหนมันดีกว่า อันนี้ดีกว่าแน่นอน แต่ถามว่ามันต่างกันไหมพออัพขึ้น YouTube มันก็ดูได้แค่ 720 อยู่ดี เพราะฉะนั้นก็เอาแค่ 720 ก็พอแล้ว โอเคนะครับ ไม่ต้องไปโลภให้มันเยอะ เพราะว่าโลภเยอะไปมันก็เท่านั้น โอเค ก็เท่านี้ครับ ไม่มีอะไรเยอะ แค่นี้ก็ 5 นาทีแล้วแม่ ก็อันนี้ก็ 90 นาทีแล้ว แล้วเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่ามันจะลดเยอะไหม ผมปรับจาก 25 มาเป็น 30 เฟรมต่อวินาทีจาก 24 24.24 นั่นแหละ ไม่จุดละ จาก 24 มาเป็น 30 ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคลิปที่แล้วแล้วกัน คลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วก็คือพอ Export ออกมาแล้วมันจะอยู่ที่ นั่น เป็นเสียงบอกว่าเสร็จแล้ว เนี่ยครับ เหลืออยู่ที่ 126 จาก 1 จิกกว่าๆเนี่ยครับ อ้าวไม่ใช่สิ อ๋อ เหลือ 160 ครับผม เนี่ยครับ จาก 1.2 จิกนะครับ เหลืออยู่แค่ 100 กว่าเมก ซึ่งถามว่ามันโอเคไหม มันลดลงเท่าไหร่อะ เหลืออยู่แค่ 10% เองอะ ก็คือลดหายไป 90 อะ ก็คือมันลดความละเอียดลงไปเยอะ ตอนผม Export ออกมา ผม Export ออกมาเป็นอะไร เดี๋ยวนะ ขอเวลาแป๊บ ผม Export ออกมาเป็น นี่เลย ความละเอียดอยู่ที่ 720 เท่ากัน ทำไมมันต่างกันขนาดนี้ มันต่างกันตรงนี้ครับ เฟรมหายไปครึ่งหนึ่ง ก็เท่านี้แหละครับ ที่มันหายไป โอเค เท่านี้คุณก็จะได้ข้อมูลที่อัพขึ้น YouTube ได้อย่างสบายๆ ไม่กินเน็ต ไม่หนักเครื่องแล้ว โอเค ก็มีอะไรก็ถามไว้ครับ ผมจะทยอยตอบให้